พี่คิว
สวัสดีครับ
โอ้โห วันที่ตลาดหุ้นไทยบวกและข้างนอกตอนนี้ก็โครมครามโครมครามฝนจะตกแล้วนะพี่คิว
ฝนตก นะครับแล้ววันนี้เรียกว่าบวกได้ดีนะครับคือจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าน่าจะ rebound ต่อแต่ว่าก็โดนขายลงมาเนาะวันนี้บวกหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นปตท
อืม
GC
อ่า
นะครับที่วันก่อนมีเข้าไปซื้อกิจการเนาะประมาณแสนล้านแล้วคนก็กลัวเขาเพิ่มทุนก็เลยปรับตัวลงค่อนข้างแรงในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าวันนี้พอเขาออกมาชี้แจงว่าเขาจะไม่เพิ่มทุนจะกู้ปตท.บางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนก็ใช้เงินกู้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางธนาคารเอานะครับก็
อืม
ทำให้ rebound ขึ้นมา 5%
อืม
5.9% เกือบ 6% นะครับก็เป็น sentiment เชิงบวกของตลาดวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาค่อนข้าง
ค่ะ
impact กับ ดัชนีพอสมควรนะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยที่วันนี้ที่ปรับตัวขึ้นแรงจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
หุ้น Big Cap หลายๆตัวมีแรงซื้อกลับนะครับกลุ่มแบงก์ก็มีแรงซื้อกลับนะครับ K-Bank ปตท.ก็มีแรงซื้อกลับนะครับบ้านปู
อืม
CPF นะครับก็ทำให้ดัชนีเนี่ยบวกค่อนข้างแรงก็คือแรงซื้อเนี่ยกระจายไปในหลายๆกลุ่มนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนหุ้น โรงพยาบาลที่โดนทิ้งวันก่อนหน้าเนาะก็ rebound กลับขึ้นมานะครับอย่างตัว
ค่ะ อืม
CHG นะครับก่อนหน้านี้ก็โดน โบรกต่างชาติ downgrade ลงไปแล้วก็โดนขายลงมานะครับวันนี้ก็เรียกว่า rebound ได้ดี นะครับหลักๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า มีโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็จะนำเข้าวัคซีน
ค่ะ
mRNA เนาะ
อืม
ก็คือเขาบอกว่าอาจจะเข้ามาได้ ภายในเดือนนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
sentiment เชิงบวกกับตลาดด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะอ๋อ
ต้องดูว่าวันนี้ต่างชาติ ยอดสรุปซื้อขายในต่างชาติกลับมาซื้อหรือเปล่าถ้ายิ่งกลับมาซื้อสุทธิเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ
อืม
ปรับตัวขึ้น sideway up ได้นะครับ
ค่ะพี่ เอาแล้วอย่างนี้หุ้นที่แบบแนะนำในวันนี้ล่ะคะมีไหมหรือว่าหุ้นที่น่าจับตาในช่วงนี้คะ
คือเรา มองว่าอย่างตัวใหญ่ๆเนี่ยเริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วมันจะมีตัวเล็กๆบางตัวนะครับที่ rebound ขึ้นมาตามเป็นไซส์กลางๆนะครับที่ก่อนหน้าเรียกว่า
ใช้กลาง
perform ได้ดีแต่ว่าพอดัชนีมันลงเนี่ยมันก็ลงตามนะครับแต่วันนี้กลับมา
อืม
rebound ได้ค่อนข้างสวยอย่าง เราเห็นว่า BEC เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ
BEC
นะครับใช่เนื่องจากว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
หลังจากที่คุณสรยุทธ์กลับมานะครับจากรายการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้
อืม
เรตติ้งของช่อง มันดีขึ้นทำให้สามารถปรับค่าโฆษณาได้เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ในเชิงพื้นฐานส่วนในเชิงเทคนิคนะครับฝ่ายวิจัยเราก็มองว่า
ค่ะ
วันนี้กลับมายืนเหนือเส้น EMA ทุกระดับได้อีกครั้งหนึ่งประกอบกับ volume เข้าวันแรกนะครับค่อนข้างมีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ MACD ก็พลิกส่งสัญญาณ
อา ค่ะ
bullish วันแรกด้วย
อือฮึ
นะครับมันจะมี high เดิมอยู่ที่4 บาทไป14.50 บาทนะครับถ้าเกิดว่า
14.50 บาท
ผ่านไม่ได้ก็ลุ้นทดสอบ15 บาทได้ นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
BEC แนวรับอยู่ที่ 13.70 บาทครับ
13.70 บาทนะคะโอ้หนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
BEC นะคะ
ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเราแนะนำ IVL เนอะมันจะคล้ายๆปตท GC แหละวันนี้
IVL ค่ะ
GC มันเด้ง IVL มันก็เลยเด้งด้วยนะครับเรียกว่าเพิ่ง
ค่ะ
rebound วันแรกนะครับ
อือหือ
คือจะเห็นว่าสัญญาณซื้อเนี่ยมาวันแรกเลยนะครับ slow เพิ่งตัดวันแรกก็ลุ้นผ่าน
ค่ะ
EMA 75 นะครับที่ 42.50 นะ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้เนี่ยก็ลุ้นทดสอบ 47.50 ได้นะครับแนวรับอยู่ที่
47.50
39 บาท
รับ 39 บาทค่ะ
ครับ
โอ้โห นี่ 2 ตัวนะ BEC กับ
ครับ
IVL จ้า แล้วต่อไปตัวของ TFEX ล่ะคะ
ที่เฟกนะครับ ตัว TFEX นะครับวันนี้ก็ เรียกว่า rebound ได้ค่อนข้างดีนะครับคล้ายๆกับเซ็ตเลยมันจะมีเส้น
ค่ะ
EMA 10 วันอยู่ที่939 นะครับลุ้นถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เปิดแล้วเลยขึ้นไปเนี่ยแนะนำ
939
follow buy ในฝั่ง long เลยก็คือเปิด long ได้เลย นะครับถ้าเกิดว่าผ่านตามนี้เนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ระยะทำกำไรอยู่ที่946นะครับ
946 ค่ะ
ครับผมแนวรับอยู่ที่930ครับ
930 โอเค อ้าว แล้วอย่างนี้ทองคำล่ะพี่
ขอบคุณนะครับ ทองคำนะครับทองคำเนี่ยมันจะมีเส้น EMA
อืม
30 วันนะครับอยู่ที่1810นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่1808เนอะถ้าเกิดว่าทะลุ1810ได้ก็แนะนำบายได้นะครับไปฝั่งลองเลยนะครับก็มีโอกาสขึ้นทดสอบ1830นะครับแนวรับอยู่ที่
1810 ค่ะ อืม ค่ะ
1,800 ครับ
1,800 โอเค ครบถ้วนเลยพี่คิว วันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่คิวนะคะ คุณวัชเรนทร์ จงยรรยงนะคะจากทางด้านบล.โกลเบล็กนั่นเอง สามารถที่จะติดตามรายการของเรากันได้นะคะ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ